สวัสดีครับ ผมนายต้นน้ำกระจายลมนะครับ จากคณะโบราณคดี รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาวิจารณ์บทเพลงนะครับ บอกความประทับใจต่างๆ นานานะฮะ ซึ่งบทเพลงที่ผมเลือกมานะครับ ประทับใจที่สุดแล้วก็ emotional เนี่ยอารมณ์มาเต็มเลยนะครับ รู้สึกกับเพลงนี้มากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือเพลง Tears in Heaven นะครับ เพลงนี้ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความประทับใจมากเลย มันตรงกับชีวิตมากเลย คือเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แต่งให้กับลูกชายของตัวเอง ที่พลัดตกคอนโดเสียชีวิตฮะ เพลงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเพลงที่คุณพ่อแต่งให้ลูกอยากจะขอบคุณลูกแล้วก็เป็นความเสียใจด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เพลงนี้เนี่ยผมนึกถึงคุณพ่อของตัวเอง เวลาฟังก็น้ำตาจะไหลคือนึกถึงพ่อตลอดเลย ผมเนี่ยคือตั้งแต่เด็กก็อยู่กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบรักพ่อมากเลย พอฟังเพลงนี้ก็เลยรู้สึกน้ำตาไหลขึ้นมาเลย เวลาที่ฟังก็จะนึกถึงพ่อตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพลงนี้เป็นเพลงแนว Easy Rock นะครับ ก็อยากจะบอกความรู้สึกนะครับในเพลงนี้ก็คือชอบมากเลยนะครับ ฟังก็นึกถึงคุณพ่อ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะห่างเหินกันบ้างแล้ว เนื่องความเนื่องด้วยความเป็นวัยรุ่นนะครับ แต่เราก็ยังเป็นครอบครัวแล้วก็มีความห่วงใยที่ดีต่อกันนั่นเองนะครับ และนี่คือการวิจารณ์เพลงของผมนั่นเองนะครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ